เราก็จะได้ทำความสงบเหมือนเดิมเนาะ เมื่อกี้เราได้สวดมนต์พร้อมกันไป แล้วก็ได้พากันนั่งอยู่ท่าเดียว หรือว่าบางคนก็เปลี่ยนท่าก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่หลวงพี่ก็นั่งอยู่ท่าเดียวนะ ถ้าเรามีจุดมุ่งหมายที่แน่นอนว่าเรา จะทำไปเพื่ออะไรนะ เราก็จะเต็มใจทำมากขึ้นนะ เห็นอานิสงส์ด้วย แล้วก็มีความตั้งใจด้วย ว่าเราจะไปทำเพื่ออะไร เราจะนั่งสวดมนต์อยู่ท่าเดียวเพื่ออะไร เราจะสวดมนต์ทุกวันเพื่ออะไร หรือเราจะนั่งฟังเทศน์นั่งอยู่สงบสงบ ถ้ามันจะคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็ จะดึงความคิดอันนั้นที่มันฟุ้งซ่าน กลับมาหาตัวเองเช่นเดิม ถึงมันจะไปก็ไม่ให้มันไปไกลนะ ดึงกลับมาอยู่ที่เดิมนะ ต้องผูกไว้กับคำบริกรรมเอาไว้ เพื่อจะให้มันได้อยู่กับเรา ไม่ให้มันไปไหน เพราะว่าตั้งแต่เช้าถึงเย็นมา ความคิดของเราก็ออกนอกตัวเองไปเรื่องนั้นบ้าง เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่อง ครอบครัว เรื่องลูก เรื่องหลาน เรื่องเพื่อน เรื่องไปเที่ยวช้อปปิ้ง เรื่องกิน เรื่องนอน ดูหนังฟังเพลง ความคิดของเราก็จะออกนอกกายไปหลายเรื่อง ยิ่งออกมาก ถ้า ปฏิบัติธรรมก็ยิ่งขาดทุนมากนะ แต่ถ้ายิ่งเข้ามากก็กำไรมากนะ ถ้าเป็นทางโลกก็เหมือนกับว่า เรายิ่งออกมาก เงินออกมากก็ยิ่งขาดทุน แต่ถ้าเข้ามากก็ได้กำไรฉันใดนะ ใจเราผู้ที่ อยากที่จะ มีทุกข์น้อยนะ ในชีวิตเรามันมีทุกข์มาก เรื่องนั้นบ้าง เรื่องนี้บ้าง ไปทำงานก็ทุกข์กับคนที่ทำงานกับเรา อยู่บ้านก็ทุกข์กับพ่อแม่บ้าง กับคนงานที่บ้านบ้าง กับแม่บ้านไม่อยู่บ้าง หรือต่อไปแม่บ้านไม่อยู่เราต้องทำงานเองก็กลุ้มใจ หรือว่า อยู่กับ คนนั้นคนนี้เราก็ ตื่นมาอยู่คนเดียว คนอื่นก็ยังนอนอยู่ ก็อดกลุ้มใจไม่ได้ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความทุกข์นะ อันนี้คือเราส่งจิตออกนอกนั่นเอง ส่งจิตออกนอกเป็นเหตุแห่งทุกข์นะ ภาษาพระเรียกว่าเป็นเหตุแห่งสมุทัย แต่ถ้าตั้งอยู่ข้างในไม่ส่งออกนอก เป็นเหตุแห่งสุขะสมุทัย เป็นเหตุแห่งความสุข ถ้าส่งออกนอกเป็นทุกขสมุทัย เป็นเหตุแห่งความทุกข์ แต่การที่เราได้มาสวดมนต์ด้วยกัน หรือจะสวดที่บ้าน อย่างหลวงปู่มั่นนะท่านยิ่งสวดเยอะ สวดมหาสมัยสูตรนะ พาสวดอยู่ครั้งไม่กี่ครั้งนะ จำได้ว่าสวดไปสวดไปที่แรกก็เสียงดังฟังชัดนะ พอสวดไปเสียงอ่อยลงอ่อยลง เหลือแต่เสียงแม่นวลอยู่คนเดียว ตอนนั้นก็เงียบหมด พระก็ต้องฝืนใจ เพราะว่าพระพาเขาสวดนะ พระจะหมดเสียงไม่ได้ พระต้องพยายามสู้ถึงที่สุดนะ ไม่งั้นเสียฟอร์มพระนะ แต่หลวงปู่มั่นท่านสวดอยู่ประจำนะ การที่เราสวดมนต์ อย่างหนึ่งที่เราปรารถนาหรือว่าที่เราได้จากการสวดมนต์ก็คือว่า นอกจากที่เราจะท่องมนต์ได้ สวดมนต์ได้ หรือได้บุญกุศล อันหนึ่งคือให้จิตมันอยู่กับตัวเองนะไม่ให้มันไปไหน ธรรมชาติใจเรามันจะคิดไปเรื่องอื่นนะ เหมือนที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าทูรังทูรังขมัง เอกจรังคุหาสยางเป็นต้น เหมือนกับว่าจิตนี้มันแล่นไปไกล แล้วก็ไปคนเดียวคิดอยู่คนเดียวแล้วคิดไกลๆไม่มีที่อยู่อาศัยที่แน่นอนอยู่ในถ้ำก็คือร่างกายของเราเอง ทีนี้เวลาที่เรา ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้นะ ไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะ ถ้าเป็นเหล็กก็เป็นเหล็กเหล็กแหนบนะ เหล็กแหนบก็ยังเป็นเหล็กแหนบอยู่ยังไม่เป็นหน้าต่างประตู ปล่อยให้เป็นเหล็กแหนบ ฉันใดปล่อยให้มันฟุ้งซ่าน ดูหนังฟังเพลง นอนเล่นหัวไปได้ตามนั้น ตอนนั้นเราไม่คิดอะไรมาก แต่เวลาที่เราทุกข์เนี่ยมันจะได้เปรียบกัน เห็นได้เปรียบเสียเปรียบตอนที่เวลาที่ทุกข์นี่แหละ คนที่เขา มันฝึกหัดนั่งสมาธิสวดมนต์ เขาก็จะมีสติ มากกว่าคนที่ไม่ทำนะ สติก็จะมากหน่อย พอมีสติมากหน่อยเวลาทุกข์มันมานะ ทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้มาเรื่องเงินบ้างช้อปปิ้งบ้างเพื่อนบ้างงานเยอะบ้าง เขาเพราะว่าสติที่ฝึกมาหัดมา มันจะมีความรู้เนื้อรู้ตัว หรือบางคนฝึกมากๆหน่อยก็รู้ตัวทั่วพร้อมนะ แล้วก็ พอรู้ตัวแล้วความทุกข์อันนั้นเหมือนโจรจะปีนบ้านนะ ถ้าเจ้าของบ้านเห็นโจรมันก็ถอยแนบเห็นแนบไปชั้นใด ความทุกข์ก็เหมือนโจรมันจะมาปล้นใจเรามาปล้นเรา พอเห็นเจ้าของบ้านนะคือสติ สติฝึกดีๆหน่อยก็เป็นรู้เนื้อรู้ตัวมีสัมปชัญญะด้วย ทั้งมีระลึกได้ด้วยมีความรู้เนื้อรู้ตัวด้วย ก็ทำให้ทุกข์อันนั้นเนี่ยมันเบาบางหายไป แต่ว่าเหตุมันก็ยังไม่หายนะ แต่ก็ยังดีกว่ามันไม่หายซะเลยนะมันก็ยังดีอยู่มันหายไป เราผู้ที่ได้อยู่กับตัวเองได้มีเวลาสวดมนต์อยู่กับตัวเอง แล้วยิ่งได้สังเกตตัวเอง เพราะว่าตอนนี้ เวลาที่เรามาสวดมนต์ด้วยกันมานั่งสมาธิด้วยกัน หรือสวดที่บ้านก็แล้วแต่ฟังเทศน์ที่บ้านก็แล้วแต่ หรือไปปฏิบัติธรรมที่อื่นก็แล้วแต่ยุวพุทธิกสมาคมก็แล้วแต่หรือที่วัดไหนก็แล้วแต่ เป็นการที่เราฝนมีดนะเป็นการลับมีด ลับมีดให้มันคมนะ เมื่อคมแล้วก็จะได้ไปหั่นผักหั่นเนื้อนะแต่อย่าไปหั่นตัวเองล่ะ ไม่หั่นตัวเองไม่ได้หั่นนิ้วตัวเองก็ไม่ได้เดี๋ยวเจ็บ ฉันใดนะที่เราฝึกหัดไว้เช่นนี้นะ เราก็จะได้ สติกับสัมปชัญญะหรือสติเราจะได้คมมากขึ้น มันคมอย่างนี้เวลาที่เราเจอทุกมรสุมชีวิต เราจะเป็นผู้พอทำใจได้ มันจะอัศจรรย์เลยล่ะเอ๊ะทำไมเราทำใจได้วะ แต่ก่อนเราทำใจไม่ค่อยได้นะ แต่พอเรามีสติฝึกสติบ่อยๆเข้ามีความรู้เนื้อรู้ตัวบ่อยๆเข้าเลย ยิ่งรู้ตัวทั่วพร้อมนะยิ่งรู้สึกว่า กำหนด หรือว่าถ้าอัตโนมัติก็ไม่ได้กำหนดแต่มันเป็นมันเองนะมันก็จะรู้ขึ้นมาเองเอ๊ะเรากำลังโมโหนะ กำลังจะโกรธกำลังจะเอาเรื่องชาวบ้านเขา ยิ่งถ้าใครได้ฝึกให้สอนตัวเองเป็น ถ้าเป็นมีดก็ฝนมีดแล้วก็ไปหั่นผักหั่นเนื้อฉันใด เราฝนสติเราฝนมีสติรู้เนื้อรู้ตัวแล้ว บางคนก็เอ๊ะเรามีสติเราจะไปทำอะไรต่อเนาะ นอกจากที่เราทำอะไรก็กินยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำผู้ที่ก็ให้มีสติกำกับไว้ ความพลาดก็น้อยนะ ความพลาดความเลินเล่อเกิดอุบัติเหตุก็จะน้อยลง ถ้าเราไม่มีสติเสียแล้วนะ ก็เหมือนคนตายแล้วเหมือนพระพุทธเจ้าว่านะ เป็นอย่างนั้น แต่ว่าถ้าเรามีสตินะ ก็เหมือนว่าได้ชีวิตเพิ่มมา ยิ่งมีสติมากเท่าไหร่ชีวิตเรา มีอายุไขมากขึ้นมากขึ้นเลยนะ เพราะที่เราตายส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าขาดสติ ข้ามถนนรถชนบ้างขับรถไม่ระมัดระวังบ้าง ไปทำงานเครื่องจักรบางเห็นพระบางรูปรู้จักกันเครื่องจักรตัดมือบ้างตัดนิ้วบ้าง ไม่งั้นก็เดินไม่ระวังหัวทิ่มบ้างนะ บางครั้งก็เดินไปก็เอาขา สอดขาตัวเองนะเหยียบเท้าตัวเองก็มีนะ ล้มเพราะขาตัวเองเกี่ยวกันก็มีนะ หรือว่าล้มเพราะว่าเรา เดินไม่ระมัดระวังมันมีที่สูงที่ต่ำ นั้นผู้ที่ไม่มีสตินะ เมื่อชีวิตตายไปครึ่งหนึ่งทั้งหลายนะ แต่ที่เราได้มานั่งแบบนี้นี่เหมือนชีวิตอายุไขมันเพิ่มไปอีกถ้าคนจะอายุ70ก็เพิ่มไปอีก80 80ก็90ปีเอง มันเพิ่มขนาดนั้นนะเพราะว่าเราอาศัยสติเนี่ย อาศัยที่เรารู้เนื้อรู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดนะ แต่ว่าการที่เราจะฝึกสติได้ดีก็คืออาศัยที่เราไม่คิดฟุ้งซ่านเหมือนเรามานั่งสมาธิมาฟังเทศน์อย่างเงี้ย แม้มันจะฟุ้งไปเรื่องอื่นแล้วก็ดึงมันกลับมาเหมือนเดิม แต่กิจกรรมอื่นเล่นคอมพิวเตอร์ก็มีสตินะ เล่นเกมก็มีสติ YouTube มีสติแต่มันเหนื่อยนะทั้งหลาย เป็นสติแต่ว่าอยู่ในสังขารในกองแห่งความฟุ้งซ่าน แห่งโลกเนี่ยแห่งมายายิ่งเล่นเกมทุกวันนี้มันยิ่งทันสมัย มัน ก็ยิ่ง ฟุ้งไปกันหนักกว่าเดิมนะ มันเหนื่อยนะเหนื่อยใจ แต่ที่เราได้มาฝึกแบบนี้เหมือนสวดมนต์นานๆมันก็เหนื่อยนะแต่มันก็ไม่มากนะนั่งท่าเดียวนานๆมันก็เมื่อยนะ แต่ผู้ที่เฉลียวฉลาดสังเกตตัวเองบ่อยๆก็จะเห็นว่า มันปวดได้ชั่วคราวมันก็จะหายไปเองนะ มันอยู่ไม่นานก็เปลี่ยนไปปวดตรงนั้นบ้างปวดตรงนี้บ้าง ปวดขาบ้างตั้งแต่เท้ามาหน้าขา ตั้งแต่แข้งตั้งแต่ขาตั้งแต่หลังมันก็เปลี่ยนไปตลอดเวลา เราก็นั่งเราก็สังเกตไปเฉย เหมือนเราอาศัยร่างนี้ไปงั้น <laughs> เราแค่ดูว่ามันทำงานยังไงนะทีแรกก็ดูไม่เป็นนะ แต่ว่าทำบ่อยๆเข้ามันจะเริ่มดูเป็นนี่ก็แค่ดูว่ามันทำยังไงเฉย มันจะปวดมากปวดน้อยปวดได้ขนาดไหน การที่เราได้ฝึกอย่างนี้บ่อยๆเข้ามันก็เลยเป็นกลายเป็นความเคยชินของเรา ได้กำไรชีวิตนะท่านทั้งหลาย ถ้าใครฝึกได้ก็กำไรชีวิตมากนะ เพราะในชีวิตเราต้องเจอมรสุมชีวิตอีกเยอะ ทั้งงานบ้าง ยิ่งเราต้องไปสู้รบปรบมือไปทำงานกับคนนั้นคนนี้ งานบางอย่างก็ต้องไปยื้อแย่งกับคนอื่นเขา ถ้าเราไม่ยื้อแย่งกับชาวบ้านเขาเราก็ไม่มีงานอีกนะ ไม่มีงานก็ไม่มีกินอีกนะ <laughs> เป็นญาติโยมไม่เหมือนพระนะ ไม่เหมือนพระนะ หลวงพี่นึกถึงตัวเองนะบางที่บางแห่งหลวงพี่ไปไกลๆนะหลวงพี่ก็ ไม่ใช่ไม่อยากไปเนี่ยมันเหนื่อย ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่มันเหนื่อยนะ ถ้ามีเหตุมีผลก็ไม่ไปดีกว่าให้ใกล้ๆเดินไปก็แป๊บเดียวนะ เพราะว่าเราไม่มีลูกมีเมียไม่ลูกก็ไม่มีเมียก็ไม่มี ก็ กุฏิกุตางที่อยู่มันก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายนะ เราก็เลยไม่ต้องดิ้นรนมากจนเกินไป แต่ฆราวาสญาติโยมนี่ ไม่มีก็ต้องหาไม่มาก็ต้องวิ่งเต้น เดี๋ยวก็ผ่อนรถเดี๋ยวก็ผ่อนบ้าน เดี๋ยวก็ ลูกไปเรียนหนังสือเดี๋ยวก็ลูกไปทำงาน เดี๋ยวก็ลูกไปซื้อตึกซื้อหอ เราไม่อยากได้แต่เมียเขาภรรยาอยากได้ ภรรยาไม่อยากได้แต่ลูกเราอยากได้ลูกไม่อยากได้แต่ว่าพ่อตาแม่ยายอยากได้มันต้องหาให้เนี่ย เราก็ยิ่งเป็นทุกข์มากขึ้น แต่ว่าอาศัยการที่เราได้มาทำแบบนี้มานั่งสมาธิมาสวดมนต์เช่นนี้ ความทุกข์ก็จะเบาบาง น้อยลงไปเรื่อยๆน้อยไปเรื่อยๆยิ่งเราได้มาฟังอุบายธรรมที่หลวงพี่เล่าให้ฟังบ้างฟังจากที่อื่นบ้างนะ สอนตัวเองเป็นบ้างนะก็ยิ่งดีไปใหญ่กว่าเดิมนะ เรามานั่งอย่างนี้ก็เหมือนว่า เรามาฝึกรับมีดให้มันคมนะ แต่การที่เราสอนตัวเองเป็นเนี่ย รับมีดก็คือรับสติให้มันคมมากขึ้น เวลาที่มันทุกข์จรเข้ามาอาศัยสติที่มันคมๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราทุกข์น้อยลง แต่ถ้าใครฝึกไปอีกขั้นหนึ่งก็คือว่า เมื่อเรามีความรู้เนื้อรู้ตัวแล้ว เราก็มีสติแล้ว เรามีดถ้ามีดก็ฝนคมแล้วทีนี้ คราวนี้ที่ท่านบอกว่าให้อยู่กับตน เวลาที่เราทุกข์ไม่สบายใจ แต่ก่อนเราก็ต้องไปปรึกษา กับแม่บ้างปรึกษาเพื่อนบ้าง ปรึกษา ปู่ย่าตายายหรือคนไหนที่พอปรึกษาได้ เดินไปหาหรือว่าโทรไปหา ไม่มีใครแล้วก็นั่งร้องไห้ก็ยังไม่เป็นไรนะมันก็เป็นเพื่อนน้ำตาก็เป็นเพื่อนเราเหมือนกันนะ คนก็เลยไม่รู้ว่าดีใจก็ร้องไห้เสียใจก็ยังร้องไห้นะ แต่ก็ยังดีนะมันมีที่ออกกันทั้งหลาย มันดีกว่าที่ไม่มีที่ออกเลยนะบาง คนเวลาทุกข์กลุ้มใจมามันไม่มีที่ออกไม่มีที่ไปร้องไห้ก็ไม่ร้องไห้ ปรึกษาใครก็ไม่ปรึกษาปล่อยให้มันอยู่ในใจเนี่ยมันก็เลยเป็นโรคเครียดนั่นแหละ โรคเครียดโรคเหงาโรคเศร้าโรคซึมเองนะ ทีนี้มันก็เลยมีหมอจิตเวชเขาก็เลยมีงานทำทีนะ ถ้าไม่ใช่หมอก็เป็นศิลานีนะมีงานทำ อย่างเล่าให้เมื่อกี้เล่าให้ ท่านทั้งหลายฟังว่าอย่างพระอย่างเงี้ยหลวงพี่อยู่อย่างเงี้ย บางคนก็สงสัยเอ๊ะหลวงพี่อยู่อย่างงี้ทุกเวลาทุกข์ทำไงพระก็ทุกข์เหมือนโยมนะ แต่เวลาทุกข์เนี่ยถ้าญาติโยมก็จะไปเที่ยวนะไปเที่ยวบ้างไปปรึกษาหารือบ้าง โทรหาพ่อหาแม่หาเพื่อนคนนั้นคนนี้ช้อปปิ้งบ้าง ทุกข์อันนั้นก็เหมือนจะหายไป ที่จริงทุกข์ก็อยู่ที่เดิมเหมือนไม่หายไปแต่มันโดนกบเอาไว้ โดนความสุขอย่างอื่นกบความทุกข์เอาไว้ <coughs> มันเหมือนว่าเราถ่ายแล้ว เราถ่ายไว้แล้วเรา สมมุติเราไม่ได้ถ่ายที่ห้องน้ำเราถ่ายข้างนอกแล้วเราเอาดินกบ เอาใบไม้กบเอาไว้ ถ่ายมันก็ยัง มันอยู่เหมือนเดิมนะมันไม่ได้ไปไหนนั่นแหละ แต่ว่าความทุกข์เราก็ยังเหมือนเดิมอยู่ <coughs> แต่มันจะหายได้ก็ต้องเราต้องเก็บให้เรียบร้อยนะ ฉันใดนะ ฉันเวลาพระอยู่อย่างนี้พระก็มีทุกข์เหมือนกันนะ แต่ทุกข์มากทุกข์น้อยเท่านั้นเองนะ แต่อาศัยอะไรมันอาศัยร้องไห้เลยก็ไม่ใช่ร้องไห้นะ หัวเราะมากก็มีบ้างนะ แต่อาศัยการที่ได้สวดมนต์บ้างได้เดินจงกรมบ้างได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับความสงบสงัดจนชินนะ อันนี้ส่วนตัวหลวงพี่นะ เวลาที่มันทุกข์ เราก็ไม่ได้โทรหาใครนะไม่ได้ปรึกษาใคร เราก็ไม่ได้ไปเล่าให้ใครอะไรฟังมากมายนะ แต่เราทำยังไงมันจะหาย ก็เล่าให้ตัวเองฟังนี่แหละ แล้วเราตัวเองฟังแล้วตัวเองจะทำยังไงต่อ ก็เราสอนตัวเองไงเราก็สอนตัวเองเราลองคิดดูนะว่าถ้าไปเล่าให้เพื่อนฟังให้แม่ฟังให้ลูกหลานเหลนหลอนฟังแล้ววันไหนเขาไม่อยู่ทำไงเนี่ย เหมือนบาง คนอาศัยแต่พระไปเยี่ยมเวลาป่วยไม่สบาย ถ้าเวลาจะตายก็พระไปบังสุกุลหรือว่าไปถวายผ้าไตร ถ้าพระไม่อยู่ทำไงนี่ไม่เสร็จเลยคราวนี้เสร็จเลยคราวนี้ เดี๋ยวก็ลงไปอบายภูมิทำอันนี้ฉันใดนะเราแต่ไปอาศัยคนนั้นคนนี้มาช่วยเราทำให้เราหายทุกข์ เราก็อาศัยได้อยู่แต่ชั่วคราว มันอาศัยตลอดไม่ได้บางครั้งโทรไปไม่รับสายหงุดหงิดต่างหากนะ ถ้าอาศัยตนดีกว่านะ ท่านพระก็ยังอาศัยตน เหมือนวันนี้นะหลวงพี่ก็เห็นหมู่คณะเขาทำงาน เราก็พรรษาเราก็มากเนาะเขาก็ไปทำงานเก็บเต็นท์เก็บเก้าอี้เราก็นั่งอ่านบาลีอ่านหนังสืออยู่ ตรวจบาลีนะก็เลยคิดในใจโอ้ เราก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะนี่เราไม่ได้ไปช่วยเขา เหมือนเราลึกๆคือเราไม่มีค่านะ ไม่มีค่าอันนี้ใจเรา มันสามารถคิดได้ตลอดเวลานะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะท่านหลายฟังเอาไว้ด้วยเผื่อจะได้ไปใช้ แล้วทีนี้ หลวงพี่ก็เลยหลวงพี่ก็อยู่คนเดียวก็เลยมาคิดเอ๊ะ มันก็ไม่มีค่าในเรื่องนี้นะ แต่มาพิจารณาให้ดีแล้วสิ่งที่เราทำก็คือเราสอนบาลีแล้วก็สอนคนเดียว พาโยมปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำอยู่คนเดียวของเรา คนอื่นทำไม่ได้แบบเรานี่หว่า รู้สึกว่าตัวเองมีค่าขึ้นมาดีนะ ค่ามันเกิดขึ้นทันทีเลย ขนาดว่าตัวเองมีค่าอยู่แล้วแต่ถ้าเราอ่านตัวเองไม่ออกนะ ไม่ค่อยได้อ่านใจตัวเองนะไปอ่านแต่ ไลน์แล้วก็ YouTube นะมันไม่อ่านใจตัวเองนะมันก็เลยไม่ค่อยรู้ใจตัวเองนะมันก็เลยเป็นทุกข์อยู่นะ แต่พออ่านใจตัวเองแล้วก็เห็นตัวเองใช่เราก็มีค่านี่หว่าสิ่งที่เราทำคนอื่นทำแบบเราไม่ได้ แล้วสิ่งที่คนอื่นทำเราก็ทำแบบเขาไม่ได้ ด้วยเหตุผลว่า อายุบ้างพรรษาบ้างจะไปทำเหมือนกับพระบวชใหม่มันก็กระไรอยู่นะเขาก็แซวเอาเนาะ เคยไปทำแล้วก็แซวเอาเราก็เลยทำอย่างอื่นดีกว่าที่มันเหมาะสม สำหรับเรานะ อยู่ในสังคมก็ต้องมีความเหมาะสมไม่เหมาะสมไปนะ พอรู้สึกว่า เราสอนบาลีก็สอนคนเดียวพาโยมปฏิบัติธรรมก็ทำอยู่คนเดียว แล้วหลายๆอย่างเราก็ ทำอยู่คนเดียวก็เลยนึกในใจขึ้นโอ้เราก็มีค่านี่หว่า พอรู้สึกว่าเรามีค่าขึ้นมาในใจความทุกข์ที่มันเศร้าสร้อยเหงาหงอยในใจมันหายไปนะ หายไปเลย โอ้ก็เลยคิดในใจโอ้ย นี่แหละคือการอานิสงส์ที่เราได้อ่านตัวเองออก พอเราอ่านตัวเองออกว่าเราทุกข์เศร้าหมองเศร้าสร้อยเรื่องอะไรเราก็อ่านตัวเอง พอเราอ่านผู้อื่นมาเยอะแล้วเรามาอ่านตัวเองอยู่เนี่ย แต่จะอ่านเป็นมันก็ต้องฝึกอ่านบ่อยๆแล้วสักครู่หนึ่งลูกศิษย์เจ้าอันเดินมา เมื่อเช้าก็ไม่ได้ไปบิณฑบาตกับพระเราก็ลืมหมดละเพราะมีคนอื่นไปบิณฑบาตแทนก็เลยลืมชั่วคราว ทีนี้ก็คือพอเจอแกนึกได้แกไม่บิณฑบาตเนี่ยก็เลย ขัดข้องในใจอยู่เฮ้ยทำไมแกไม่ไปวันนี้ ทีนี้ก็เลยไปเอาน้ำยกน้ำจากกุฏิบำเพ็ญคุณมา34แพ็คเกือบ40แพ็คนะ ถ้าหลวงพี่ไปรัดไปยกนะขาก็ไม่ค่อยดีนะอายุเริ่ม40นี่ไม่ขาไม่ค่อยดีเลยข้อขา พอเดินบ่อยๆมันดังแก๊กก็แก๊กปวดขา หรือว่าให้คุณนูคุณนูก็ขาไม่ดีเหมือนกันลุงชัยก็ขาไม่ดีข้อขานะ แต่เจ้าอั๋นลูกศิษย์อายุไม่มากไม่ถึง30แกขาดี แกคนคนเดียวแกยกได้ตั้ง3 4 40 50 40แพ็คนะคิดเอาเลยถามเอ้า แล้วเองไม่ปวดขาอะไรแกบอกไม่ปวดขาไม่เจ็บเข่าไม่เจ็บเข่า ก็เลยนึกถึงว่าโอ้เขาขาดไปอย่างหนึ่งนะ แต่ก็เติมเต็มไปอีกอย่างหนึ่งนะ เขาขาดในแง่ว่า เขาไม่ได้ไปบิณฑบาตกับพระขาดเรื่องนี้ แต่เขาก็มีส่วนดีของเขาคือเขาหามของหนักๆได้ เพราะว่า คน หลวงพี่บ้างคนนูบ้างลุงชัยก็ทำไม่ได้ขนาดนี้เพราะว่าสังขารร่างกายมันไม่อำนวยทั้งหลาย ก็เลยเห็นข้อดีของแกแกก็มีข้อดีของแกนะถ้าไม่มีแกก็ลำบากกับเราอีกนะ ถ้าเป็นอาหารก็ คือเป็นข้าวเปล่านะไม่กินก็ไม่ได้ว่าต้องกินนะ ไม่กินก็ตายนะแต่ถ้ากินก็ยังมีชีวิตรอดได้นะ คือจะให้ดีเลยมันก็ไม่ 100% แต่จะให้ไม่ดีเลยมันก็ไม่ใช่อีกนะ อันนี้ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดทั้งปวงคือการสอนตัวเองนั่นทั้งหลาย ถ้าเราได้สอนตัวเองแบบนี้นะ มันก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะ ถ้างั้นถ้าเราไม่เข้าใจตัวเองแบบนี้มันก็จะมีแต่ความทุกข์กันทั้งหลายเขาเรียกว่าทะเลน้ำตานะ ทีนี้ถ้าเราสอนในสักเรื่องสองเรื่องนะ เรื่องอื่นมันก็จะไม่ยากนะ เพราะมันเคยสอนเคยทำแต่สอนไม่ได้ก็ยากขึ้นนะท่านทั้งหลาย ฉะนั้นเราต้องรู้จักสอนตัวเองนะ นอกจากที่เราได้มาสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำแบบนี้แล้วมีความสงบในใจแล้วบ้าง ทีนี้เวลาที่เรากลุ้มอกกลุ้มใจเราก็ลองหาเหตุหาผลลองอ่านใจตัวเองดูว่าเอ๊ะมันเกิดมาจากอะไรเนาะ คิดไม่ออกก็มา เล่าให้พระฟังมันก็ได้พระจะได้ช่วย ถ้าเราสอนเป็นสักเรื่องหนึ่งสองเรื่องโอ้ยง่ายเลยเขาเนี่ย ต่อไปเรื่องอื่นมันก็จะง่ายๆนะ ง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะเพราะเราเริ่มเป็นแล้วไงเหมือนเรา ตอนแรกขับรถไม่เป็นพอขับได้สักครั้งสองครั้งก็เริ่มง่ายแล้วฉันใด พอสอนตัวเองเป็นสักเรื่องสองเรื่องเรื่องต่อไปก็จะไม่ยากนะ เริ่มง่ายขึ้นแล้ว นั่นแหละอันนี้คืออานิสงส์ที่เราได้มาสวดมนต์มาไหว้พระด้วยกัน แล้วก็ยิ่งใครมีความสงบในใจนะ แล้วเอาความสงบอันนี้ไปใช้ในการสอนตัวเองได้ยิ่งดีมากๆนะ มันยิ่งเห็นตัวเองทุกแง่ทุกมุมทุกอย่างเลยนะ เหมือนที่สุนทรภู่ท่านบอกว่าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะแหวกว่ายทาราอยู่ไหวๆนะ น้ำมันใสมันก็มองเห็นตัวปลานะถ้ามันขุ่นมันก็ไม่เห็นฉันใด เราใจเราสงบสงัดขึ้นมามันก็มองเห็นตัวเองเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้าง หลายๆเรื่องเราก็เห็นตัวเองหมดทุกเรื่องทุกราว แล้วสอนเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนี่นะ เอาไปเอามาเราก็ จิตที่มันผ่องที่มันเศร้าหมองพอสอนตัวเอง เข้าใจแล้วก็ผ่องใสขึ้นมา จิตที่มันเศร้าสร้อยเหงาหงอยสอนตัวเองไปก็จะ ผ่องใสขึ้นมามีความสดชื่นขึ้นมา ที่เคยทุกข์ก็มีความสุขขึ้นมา เราก็เลยเห็นอานิสงส์ของการ มาสอนตัวเองในการเข้าวัดมาฟังเทศน์ฟังธรรมว่าโอ้มันมีอานิสงส์นี่ ทำให้เราสอนตัวเองได้ขนาดนี้นะ รู้สึกสุขใจขึ้นมานะเห็นคุณของเขาเรียกว่าคุณของธรรมะ ธรรมะก็คือตัวแทนของพระรัตนตรัยนั่นเอง เราก็จะมีความหนักแน่นในพระรัตนตรัยมากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทำให้เราทุกข์น้อยลง หรือว่าทุกข์หายไปเลยอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็อยู่ที่เราแล้วว่าอะไรทำมากทำน้อยคราวนี้ ถ้าทำน้อยมันก็ ทุกข์มันก็มากทำน้อยมันก็ไม่สมกับเหตุคือความทุกข์นะแต่ถ้าเราทำความเพียรมากหน่อยความทุกข์ที่มันมีมากมีน้อยนะมันจะค่อยๆทลายหายไปเรื่อยเราก็จะมีแต่ความสุขในใจเรา นี่แหละทีนี้ใครจะอยู่ไม่อยู่ให้ปรึกษาเราก็ไม่สนใจแล้วเขาเนี่ยเพราะเราปรึกษาเราเองนี่แหละ อ่านตัวเองนี่แหละ ท่านก็เลยบอกให้อ่านตัวเองให้ออก ให้บอกตัวเองให้ได้ ให้ใช้ตัวเองให้เป็นแล้วก็จะเห็นตัวเองนะ เอาละทีนี้เราจะได้แผ่เมตตาพร้อมกันนะ เปิดไปหน้า62นะครับหน้า62 62แผ่เมตตาพร้อมกันนะครับ62เล่มใหญ่นะครับ หันนมยังติโลกุณดากันดาปัจฉิมาคาทาโยพนอมาเส อะดาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขาจะเม เปตานังดาขินาดัชชาบุเปกตามนุสรัง บุคคลมาระลึกถึงอุปการะอันได้ทำให้แก่ตนในกาลก่อน ว่าผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เรา ผู้นี้ได้ทำกิจนี้ของเรา ผู้นี้เป็นญาติเป็นมิตรเป็นเพื่อนของเราดังนี้ ก็ควรให้ทักษิณาทาน
เพื่อผู้ที่
ละโลกนี้ไปแล้ว นะหิรุณังวาโสโกวา ยาวัญญาปริเดวนา การเศร้าโศกหรือการร่ำไรลำพันธ์อย่างอื่นก็ดี บุคคลไม่ควรทำทีเดียว นาตังเปตานมัทธายาเพราะว่าการร้องไห้เป็นต้นนั้น ไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ละโลกนี้ไปแล้ว เอวังติทันติยาตโย ญาติทั้งหลายย่อมตั้งอยู่อย่างนั้น อายัญจะโคดาขินาดินนา ก็ทักษิณานุปทานนี้แล อันท่านให้แล้ว สังคัมหิสุปฏิทิตา ประดิษฐานไว้ดีแล้วในสงฆ์ ดีคารตังหิตายัสสาทานาโสอุปกัปปติ สำเร็จประโยชน์เกื้อกูล แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้น ตลอดกาลนานตามฐานะ โสยาติธัมโมจะอายังนิดัสสิโต ญาติธรรมนี้นั้นท่านได้แสดงให้ปรากฏแล้ว เปตานาปูชาจักตาอุราราม และบูชาอันยิ่ง ท่านก็ได้ทำแล้วแก่ญาติทั้งหลาย ผู้ละโลกนี้ไปแล้ว พระลัญจาภิกขุนะมนุปดินนัง ตุม ภิกษุทั้งหลายชื่อว่าท่านได้เพิ่มให้แล้ว ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ บุญอันไม่น้อย ท่านได้ขวนขวายแล้วดังนี้แล บูชาหลวงปู่การด้วยกันนะ หน้าสองนะเล่มเล็กๆนะครับ หน้าสองนะ นะมะพะทะยา นะมะอะอุนะมะพะทะ นะมันตันตะติโต นะโมโตตะตันติ นะมันตันตะติ นะชาลีติ จิเจรุณิ ทุสะนะโส อิสวาสุสุสวาอิ เตชะสุเนมะภูจนาวิเว นะมะอัจฉะอุรังอังคุมุนะอุอายุยะ นะมะสัจเจนะเมสัจจะ วาภะนะโมโหตุ นะโมวิมุตตานะ นะโมวิมุตติยา มิอุมิ พุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะ ธัมมะเมตังจิตตังมะมะ ธัมมะธัมมานุภาเวนะ สังฆเมตังจิตตังมะมะ สังฆสังฆานุภาเวนะ โอมปุปุทลุปัญญาพุทธรูปะปะเอหิมะมะ โอมปุปุทรุปัญญา พุทธรูปปะเอหิมะมะ โอมปุปุทรุปัญญา พุทธรูปปะเอหิมะมะ นะโมนะมีที่จอดนะปัดตลอดนะโมนะโม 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 นะเมตตาโมกรุณา ปานีทายินดียะเอ็นดู พุทธานุภาพธัมมานุภาพ สังฆานุภาพอธิษฐานในใจนะแล้วก็แผ่เมตตา